ไม่บ้าหรอกไม่อย่าบังให้ดิ
เริ่มได้แล้วมั้ย
ไงว่ามันท้าเนี่ย
ผมมันเป็นสีแดงมันได้แล้วมาเลย
ก็งับปล่อยไอ้เป็นอะไรอ่ะแค่เวลามันหนักเกิน
มัน
เช็ค
นี่
ตอนนี้
ถ้าดูมันจะเป่าไปไหน
กองมูลช่องมาแล้วนะครับ
ถ้าเป่าอยู่นะ เล่นไปไหนน้อง ฮะ
หาพี่
ไปไหนนี่
น้องมาอยู่กับพี่แล้ว
ฮะ แล้วพี่อะไร
น้องจะไปตามทางของน้องน้องไปหาอนาคตที่นี้วันนี้
น้องโยกพี่
น้องไปนี่เราพอกันตั้งแต่นี้เลยนะเราพอกันแค่นี้
อันนี้เขาแสดงเร็วนะครับเขาแสดงเร็ว
จำได้เลยอย่ากลับมานะ เอาครับ จำไว้ ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกไม้ยา ช่วย ทุกความเพชร จากตายเมื่อรักมีรอย หัวใจเรา กลับบ้านอีสานวันนี้ รถทัวร์มา ยาโม ร้องไห้โอ แม่สาวศักดิ์สิทธิ์ทำ รักหวานลวง หลอกลวงให้ช้ำชีวิต ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิด นอน ชุมเมืองชุมพร ชุมพรเมื่อครา หนาว ใจน้องไม่แน่ ชาวสวนกาแฟ จริงใจเพียงเจ้าเรือรักลมเพราะหนุ่มสวนยาง ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเวลา ใจหายเมื่อกายสว่าง แววเสียงพินเพลงจากแดนอีสานเมื่อสาย คนรักเมืองงาม กลับมารักษาแผล ใจ ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อกลายสว่าง แววเสียงพินเพลงจากแดนอีสานเมื่อสาย คนรักเมืองงาม กลับมารักษาแผล ใจ ขอบคุณครับ
ปิดหมันไม่ใช่หัวชุนนะครับ <laughs> และก็ไม่ใช่เล่นคุณ
ลูกไก่มาเราแต่ลูกแดงแก่กันเราว่าแต่ได้เรา
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยวได้ช่วย
ดีกันนะพี่นะเรามาคืนดีกันนะ
นี่ข้อบอก วินาทีนี้เราไม่จะเอาเธอแล้ว แล้วเธอนี่ไปไม่กลับมาเลย
ต้องการน้องนะพี่นะ
ไปกลับไปเมื่อกลับมาเลยไป วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งผมข้างหลัง น้ำตา ที่สวงพวงรู้เก่าทิ้งเกี่ยวกล้าไทย ไปเมื่อเดือนเก้า เก้า กลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงจ้า ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนาย วัน น่าสงสารเสียนี่การโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีปลอบใจสุดซึ้ง ที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมอายอายบ้านนะแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจากไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง เสียงสวงพวกพวงบุรีเก่ายิ่งเกี่ยวขาดไทย เรื่องข้าง วันที่เก่ากลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป หรือไงจ๊ะถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายวันฉันน่าสงสารเสียนี่การเอาไว้ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย อยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึง ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เสียงขอบคุณครับขอบคุณมากเสียงปรบมือ เหมือนพวงมาเลยนะครับ ครับพี่ม่วงครับ
ครับ
ครับขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงครับนะ
รับมาลัยก่อนครับรับมาลัยก่อน
อ๋อหลับมาเลยหลับมาเลย ขอขอบคุณพ่อเราชอบครับ
นี่ผู้